เจ้าลิงน้อยกับหมีตัวใหญ่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่ ช่วงนี้อาหารเริ่มขาดแคลน มีเจ้าลิงน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่ ชื่อจัสติน เป็นที่รู้จักกันดี ว่าเจ้าลิงน้อยตัวนี้ ทั้งฉลาดและมีไหวพริบดีมากๆ วันหนึ่ง ขณะที่จัสตินออกไปเดินเล่นนั้น เขาได้พบกับแอปเปิลหน้าตาน่ารับประทาน ห้อยลงมาจากต้นของมัน เจ้าลิงน้อยเห็นปุ๊บ ก็รู้สึกอยากกินแอปเปิลลูกนั้นทันที แต่จัสตินไม่สามารถปีนขึ้นไปเก็บมันได้ เพราะว่าใต้ต้นแอปเปิลเต็มไปด้วยหญ้าที่มีหนามแหลม ถ้าเกิดปีนขึ้นไป คงจะต้องได้แผลเต็มตัวแน่ๆ ในฐานะเจ้าลิงน้อยที่แสนฉลาดอย่างจัสตินนั้น จึงได้คิดแผนการที่จะได้แอปเปิลลูกนั้นมา โดยไม่ต้องปีนขึ้นไปยังบนต้นไม้ และแล้วเขาก็คิดออก จัสตินเดินไปยังลำธารที่ใกล้ที่สุด แล้วไปเด็ดใบไม้ขนาดใหญ่มาจำนวน2 ใบ เพื่อนำมาทำเป็นถุง จากนั้นเจ้าลิงน้อยก็ได้เก็บก้อนหินจากลำธารใส่ลงไปในถุงใบไม้จนเต็ม แล้วเดินกลับมายังต้นแอปเปิล จัสตินเริ่มขว้างก้อนหินใส่ลูกแอปเปิลทีละก้อนทีละก้อน โดนบ้างไม่โดนบ้าง แต่เขาก็ไม่ละความพยายาม จนกระทั่งในที่สุด ก้อนหินก้อนหนึ่งก็ได้โดนลูกแอปเปิลเข้าอย่างจัง ลูกแอปเปิลหล่นลงมาดังตุ๊บ เจ้าลิงน้อยร้อง เย้ เสียงดังด้วยความดีใจ เจ้าลิงน้อยรีบกระโดดไปดูแอปเปิลและกำลังจะเอื้อมมือไปหยิบมันขึ้นมา แต่ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงคำรามดังลั่น
ใครมาทำอะไรเอะอะโวยวายแถวนี้เนี่ย ข้ากำลังหลับฝันดีอยู่เชียว
มันคือเสียงของหมีที่อาศัยอยู่ในถ้ำใกล้ๆกับต้นแอปเปิลนั่นเอง และหมีตัวนี้ชื่อว่าคูเปอร์ มันไม่พอใจเป็นอย่างมากที่เจ้าลิงน้อยส่งเสียงดังรบกวน ขณะที่มันกำลังนอนกลางวันอย่างเพลิดเพลิน คูเปอร์สลึมสลือ ลืมตาขึ้นมาดูพบว่ามีลิงน้อยตัวหนึ่งที่กำลังจะก้มเก็บแอปเปิลซึ่งเป็นลูกที่มันเฝ้ามองอยู่ทุกวัน แต่ตอนนี้ได้หล่นอยู่ข้างๆตัวของมันเสียแล้ว คูเปอร์จึงพูดกับลิงน้อยว่า
แอปเปิลลูกนี้เป็นของข้า เจ้าจะเอามันไปไม่ได้นะ
เจ้าลิงน้อยตกใจสะดุ้งโหยง รีบพูดขึ้นมาว่า หวัดดีจ้ะ ฉันชื่อจัสติน ขอโทษนะที่มารบกวนท่าน แต่ฉันไม่รู้ว่าแอปเปิลลูกนั้นเป็นของท่าน เห็นไหม ฉันออกไปเดินทั้งวัน แล้วฉันก็หิวมาก ฉันแค่จะหาอะไรกินเท่านั้นน่ะ เมื่อเจ้าหมีได้ยินที่ลิงน้อยกล่าวทักทายพร้อมกับขอโทษอย่างจริงใจแล้ว ก็เกิดสงสาร จึงได้พูดขึ้นมาว่า
เอาละ งั้นข้าจะแบ่งแอปเปิลกับเจ้าคนละครึ่ง แต่เจ้าน่ะ ต้องสัญญากับข้ามาก่อน ว่าวันหลังจะไม่แอบมาเอาอะไรจากต้นไม้ของข้าอีก
ลิงน้อยดีใจมากที่จะได้กินแอปเปิลลูกนั้น จึงรีบพูดขึ้นทันที ตกลง ข้าให้สัญญา ขอบใจท่านมากนะ คูเปอร์เก็บลูกแอปเปิลขึ้นมา แล้วแบ่งมันออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน จากนั้นก็ยื่นส่วนหนึ่งให้กับลิงน้อย เจ้าลิงรับแอปเปิลมาด้วยความตื่นเต้น และยังถามเจ้าหมีต่ออีกว่า ท่านชื่ออะไรหรอ ฉันหวังว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ
ข้าชื่อคูเปอร์ ยินดีที่ได้รู้จักนะ จัสติน
และทั้งคู่ต่างก็นั่งกินแอปเปิลด้วยกันอย่างเอร็ดอร่อย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา จัสตินและคูเปอร์ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกเขามักจะไปเดินเล่นด้วยกัน และจัสตินมักจะถามเจ้าหมีก่อนที่จะหยิบอะไรจากต้นไม้ของมันเสมอ และหมีก็เป็นเพื่อนที่ดี มักจะแบ่งปันสิ่งที่เขามีให้กับลิงน้อยเช่นกัน